สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ภัทรพรการ์เด้น มื้อนี้ภัทรพร การ์เด้นทำสวน มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้กับพาพี่น้องนะคะ ปลูกมันฝรั่งนี่มันฝรั่ง มันฝรั่งนี้ตัวปลูกประมาณ กี่เดือนแล้ว จำไม่ได้จ้ะ จำไม่ได้ว่าประมาณกี่เดือนแล้วนะเนี่ย แต่ตอนนี้เขาก็คือว่าโตแล้ว เริ่มโตแล้วน่าจะประมาณเกือบ2 เดือนได้เนาะจ้ะพี่น้อง ต้นยืดโตแล้ว แต่ไม่รู้ว่าต้นยืดอย่างนี้ จะมีหัวให้เราไหม เดี๋ยวจังค่อยมาลุ้นๆกันนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะอันนี้ก็ปลูกรุ่นหลัง ปลูกรุ่นหลังกันหลายต้นอยู่จ้ะ ปลูกเพื่อไว้นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะหาซื้อกระถางซื้อตะกร้าแบบนี้มาอีก อันนี้ก็เป็นมัน ญี่ปุ่นเนาะที่ซื้อหัวมาแล้วมันขึ้นหน่อก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาลงดิน นี่จ้ะ สำหรับกิ่งนี้เราก็สามารถที่จะปลูกต่อได้นะเพื่อนๆ ก็จะหักกิ่ง หักกิ่ง แล้วก็เสียบซื่อๆจ้ะ เสียบไว้ข้างสี่จ้ะ มันก็ขึ้นของมันเอง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นมะระอะไร น่าจะเป็นมะระขี้นกนะเพื่อนๆ ก็ปล่อยให้เขาขึ้นธรรมชาติเนาะ นี่ก็ เปปเปอร์มินต์ สะระแหน่เฮ้านี่แหละจ้ะ <laughs> ก็ มันญี่ปุ่นก็ได้ประมาณ3กระถางจ้ะว่าสิขยายอยู่จ้ะเดี๋ยวรอให้เขาออก ยืดยาวกว่านี้อีกก่อน แล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆจ้ะ นี่โครงการก็สิปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะปลูกมันฝรั่งด้วยไป สมทบกันไปเนาะ สมทบกันไป อันนี้ก็ย้ายมาไว้ข้างกำแพง ย้ายมา อันนี้ก็ใช่จ้ะอันนี้ก็ใช่ นี่ผักนี้ก็พอกินแล้วนี่จ้ะ นี่ ผักกาดขาวจ้ะ กำลังสิพ่อกินแล้ว นี่มันฝรั่งเรา ผักบุ้งจ้ะผักบุ้งหน้า นี่ผักบุ้งนาเราสวยมาก นี่ กำลังสิออกดอกแล้วจะตัดไปกินอยู่จ้ะ ตัดไปกินกับตำหุ่งจ้ะนี่ อันส่วนมัตนาเด้นี่จ้ะส่วนมัตนาขี้ขานไปหน้า เพราะว่าบ่มีหน้าให้ไป <laughs> ก็เลยส่วนมัตนาผู้อื่นนี่จ้ะส่วนตนาผู้อื่นมา มีกะเพราขึ้นแซมด้วยเพื่อนๆนี่ กะเพราขึ้นแซมพร้อม นี่เฮาก็แบบว่ากินซี่หาหยอดนี่จ้ะ มาอยากก็มาตัดกินจ้ะนี่ก็มันฝรั่งจ้ะมันฝรั่งก็ปลูกไว้ตรงนี้จ้ะ มันฝรั่งอันนี้น่าจะเป็นถั่วพูนะคะเพื่อน จากถั่วพูหรือถั่วหยังจำบ่ได้จ้ะ บ่ได้จำเลยว่าเป็นถั่วหยังเนาะนี่ ไอ้กระถางนั้นก็เป็นกระถางไอ้ล้อที่รถยนต์ที่ปลูกนะ อันเคยปลูกแรดิชนะจ้ะ บัดนี้ก็กินเบิดแล้ว ว่าสิลงซุกินี่เด้อบัดนี้จ้ะ ว่าสิลงซุกินี่คือจั่งกระถางนี่จ้ะ นี่เห็นว่ามันปลูกได้งามดีก็เลยสิลงซุกินี่ต่อนะจ๊ะ นี่ซื้อเม็ดพันธุ์ซุกินี่มาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยสิปลูกต่อนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็มันฝรั่งเฮาคือกัน ก็ปลูกได้หลายกระถางแล้วจ้ะ ก็มีอีกหลายหัวอยู่จ้ะ ที่มันเพิ่งสิเป็นหน่อจ้ะ ก็เลยว่าสิหากระถางมาปลูกอยู่จ้ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาเขาขึ้นหน่ออีกจักอาทิตย์หนึ่งอะจ้ะ เพื่อให้เขายาวยาวนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยลงมือปลูกนะจ้ะ นี่จ้ะกระถางผัก ย้ายจากข้างในมาไว้อยู่ข้างหน้านี่ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพริกเราสวยมากเลยนี่ เหมือนกำลังจะออกดอกแล้ว นี่แตกกิ่งจ้ะ เวลามันอันขึ้นมาใหม่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆ มันยาวประมาณสัก 10 เซนนะจ๊ะ เฮาก็ตัดยอดออกนะจ๊ะ เด็ดยอดออก แล้วเขาก็สิแตกเป็นพุ่มจังซี่นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่ ก็จะเป็นพุ่มแบบนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย เขาก็จะแตกออกเป็นพุ่มๆเลย เห็นไหม นี่พริกของเราพี่น้อง โอเคจ้าพี่น้อง อันแดดฮ้อนๆจ้ะ บัดนี้ก็สิว่าเข้าบ้านแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้จุ๊บสาว เอ้ย บ่แม่นจุ๊บสาวสุรินทร์ละจ้า เพราะว่าเปลี่ยนชื่อละจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ภัทรพรการ์เด้นสวนผักนะเด้อจ้า ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า โอ้ เดี๋ยวลืมจ้า ลืม สิให้พี่น้องเบิ่งบักเขือก่อนจ้า บักเขือออกดอกหลายๆจ้าเพื่อนๆ ออกดอกโดกค่ะเพื่อนๆ เก็บกินบ่อย เกือบทุก 3-4 วันจ้ะ นี่ออกลูก กรอบดีดีจ้ะ คุณนะลูกเขา กรอบดีดี นี่ก็ออกดอกมาเรื่อยๆจ้ะ ออกดอกมาเรื่อยๆเนาะ นี่ ยามใดอยากแกงก็มาเด็ดสี่ห้าหกลูกก็แกงอิ่มได้จ้ะเพื่อนๆ อ่อมปลาอ่อมหยังอะแซ่บปานหยังจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย